อย่าเก็บเก็บผิดนะคะ เดี๋ยว Pinja จะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่า อันที่กินได้กินไม่ได้แตกต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยว Pinja จะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูเนาะ ไหนแก่ก็คือไม่เอานะคะ Pinja จะเอาอันที่ไม่แก่ นี่จ้ะ สวัสดีจ้า จ้าเอ๋จ้า วันนี้ Pinja จะพาทุกคนมาเก็บผักกูดจ้า ผักกูดประเทศฟินแลนด์ค่ะทุกคน ลักษณะของผักกูดนะคะ ที่อยู่ในดินแดนยุโรปนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่า เดี๋ยว Pinja เอาให้ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของผักกูดที่ถูกต้องนะคะ ก็จะไม่มีขนนะจ๊ะ ลักษณะของใบจะแตกออกมาแบบนี้เลยนะคะ คือสวยมากนะคะ คล้ายๆตะขาบเลย <laughs> เนี่ยค่ะ เนาะ ส่วนใหญ่แล้วคนก็จริงๆแบบนี้เก็บแบบนี้คือกินได้ค่ะ แต่ลักษณะที่ Pinja กินส่วนใหญ่ Pinja จะเด็ดแบบนี้นะคะ เนาะ แต่ก็เสียดายอันนี้ก็กินได้เช่นกันนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ ผักกูดเหล่านี้นะคะ จะงอกที่ไหนในป่าค่ะ เนาะ ส่วนใหญ่ที่ฟินแลนด์ก็จะงอกแบบป่า ป่าสวนสาธารณะเนาะ <laughs> เยอะมากเลยอะ ถ้าในป่าจริงๆก็มีค่ะ แต่ว่าหายากมากเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ยังไงก็เดี๋ยว Pinja จะพาทุกคนเก็บนะคะ วันนี้ลักษณะการกินคือไม่อันตรายนะคะ คือ คือไม่ต้องลวกก่อนต้มก่อนค่ะ คือกินได้เลยค่ะ กินได้เลยเนาะ กินดิบ Pinja ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากินดิบได้ไหม แต่ว่าที่ Pinja ทำส่วนใหญ่ลวกก่อนนะคะ ผัดน้ำมันหอยเนาะ อ่ะไปค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ มีตะกร้า นี่คือตะกร้าใส่เนาะ ทุกคน Pinja จะขอเลือกเก็บแต่เอ่อที่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ Pinja จะเลือกเอาที่หัวมันนะคะ อย่างนี้เลยเนาะ นี่ทุกคนจ๋า เห็นไหม <laughs> สามารถเก็บไว้กินได้นะคะ มีวิธีถนอมอาหารได้ด้วยนะคะ ทุกคน Pinja ทำคลิปออกไปแล้วเนาะ ให้ทุกคนติดตามดูได้เลยค่ะ ทุกคนเนาะ นี่เลย เดี๋ยว Pinja จะหาไอ้ที่ตุมๆดีกว่า อันนี้คือแก่ไปสำหรับ Pinja เนาะ อย่างเงี้ย อ่ะ Pinja จะเอาตุมๆของเขานะ นี่ค่ะ Pinja จะขอเอาอันที่ตุมๆดีกว่า ก็ต้นหนึ่งก็ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ ก็ แบ่งไว้ให้เขาเกิดเป็นใบด้วย เพราะว่า ธรรมชาติสวยงามมากเลยทุกคน ใบเขาสวยมากเลย Pinja ก็จะเอาแค่ต้นละเท่านี้ แล้วก็จะเหลือไว้ให้เขาแตกใบด้วยนะคะ เนาะ Pinja ก็เอาไม่เยอะค่ะ เอาไปแค่ไปกินเนาะ อือหือ อย่างนี้ได้พอดีเลยทุกคน แต่ Pinja ก็จะโอ้โหหักแล้ว เอา หักแล้วก็เอา แต่ว่า Pinja บอกเลยว่า Pinja จะเอาก้านมันไปด้วยนะคะ <laughs> คือก้านมันน่ากินมากเลยอะ นี่ Pinja ก็จะเอาแค่อย่างนี้ค่ะ เนอะอืม เนี่ยกำลังเกิดแต่อันนี้ไม่สวยนะคะ เพราะว่า มันยังเล็กอยู่แล้วก็ ก้านมันเล็กด้วย Pinja จะเอาแบบอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ถ้าอย่างนี้เอานะคะ ถ้าอย่างนี้คือเอา ช่วงนี้นะคะกำลังเนาะใบไม้ผลิใบเลยค่ะอู้มีทากด้วย <laughs> ทุกคนดูทาก โอ้โห อ่ะ ขอ นี่ เอาต้นหนึ่งเอาแค่นี้พอเนาะ <laughs> อ่ะทุกคนนี่ก็คือผักกูดเด้อจ้ะ ผักกูดจะเป็นลักษณะอย่างนี้เด้อทุกคนจ๋าอย่าเก็บผิดเด้อจ้ะ นี่เลยคือกอของผักกูดจ้ะจะเป็นลักษณะกอตรงแบบนี้นะคะ ต้นจะตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็ เนี่ยค่ะ สังเกตดูใบของผักกูดดีๆนะจ๊ะ มันจะมีฝาแฝดด้วยจ้ะ สังเกตดีๆถ้ากอจังสี่แล้วคือแม่นเลยจ้ะไม่มีขนเด้อ ผักกูดไม่มีขนจ้ะ เห็นไหม ทุกคนก้านแบบนี้ Pinja ก็คือเสียดายเหมือนกันนะพูดถึงแล้วว่าก็อยาก อยากเอาไปกินนะอยากเอาไปผัดเนาะผัดใส่น้ำมันหอยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นพวกที่แบบ ที่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> Pinja อาจจะทำลวกใส่ตู้เย็นไว้ค่ะก็จะเอาไปไม่เยอะค่ะเดี๋ยวกินไม่หมดเนาะเพราะว่าฤดูร้อนของกินเยอะมากเลยพวกผักสมุนไพรอ่ะเดี๋ยว Pinja จะพาทุกคนไปเก็บผักชีด้วยแล้วก็ดอกเมเปิลนะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลิดอกเมเปิลอร่อยมากเหมือนผักกุมบ้านเราเลยจ้ะเนาะอ่ะอันนี้คือ Pinja เอานะเอาแล้วนะ ไปจ้ะเก็บต่อ ทุกคนจ๋า ผักกูดจ้าเก็บผักกูดจ้า กำลังสวยงามเลย ดูอันนี้ก็จะไปทำอ่าผัดน้ำมันหอยนะคะแล้วก็เออใส่ ใส่แกงส้มก็ได้เนาะ คนคือมัน มันกำลังสวยงามเลยค่ะ อย่าเก็บเก็บผิดนะคะเดี๋ยว Pinja จะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่า อันที่กินได้กินไม่ได้แตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยว Pinja จะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูเนาะ ไหนแก่ก็คือไม่เอานะคะ Pinja จะเอาอันที่ไม่แก่ นี่ จ้ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักอย่างอื่นด้วยเนาะคะ ก็ไม่เหมือนผักกูดที่เมืองไทยอะเนาะ ใช่ไหม หน้าตาไม่คล้ายกันเลย <laughs> แต่เป็นผักกูดที่กินได้นะคะถ้าเกิดคล้ายเมืองไทยเหรอ อันที่คล้ายเมืองไทยคือมัน มันกินไม่ได้นะคะที่ฟินแลนด์เนาะ มันแบบว่าในหนังสือตำราเขาบอกว่ามันเป็นพิษไง อืม ในหนังสือตำราที่ ที่บอกก็คือชนิดที่มีขนนะคะ ที่ตรงกอเขาจะแบบว่าออกแดงๆเนาะ ที่ไม่ได้แบบนี้นะ มันเป็นพิษอ่ะเออ นั่นแหละก็ไม่อยากทุกคนเก็บกินผิดเนาะแต่มันเหมือนกันเหลือเกินค่ะโคตรเหมือนกันเลย ต้องดูดีๆเนาะ ยาไม่อยากให้กินผิดเลยไม่อยากให้คนเก็บผิดเนาะ อือหือ มันเก็บแบบมันมือมากทุกคน มันมือมาก ทุกคนต้นแบบนี้คือแก่แล้วนะ คือนางแก่แล้วนะคะลักษณะของต้นแบบนี้เนาะไม่ต้องเอานะถ้าแก่แล้วไม่อร่อยเลย นี่คือแก่แล้วจ้า <laughs> ให้ทุกคนเก็บเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือแก่แล้วนะคะไม่อร่อยแล้วนะกินได้นะคะไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กินได้ลักษณะของต้นของเขาถ้าเกิดแก่จะเป็นต้นแบบนี้เลย นะคะ ก็กินได้แหละแต่โอ้โหไม่อร่อยแล้วค่ะ ไม่อร่อยแล้ว Pinja ก็เอาแค่ แค่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันอ่อนอย่างนั้นนะคะเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว Pinja จะพาไปดูอันที่มันเป็นพิษนะคะ Pinja มองเห็นแล้ว ทุกคน Pinja เจอแล้วค่ะอันที่ว่าเป็นพิษจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว Pinja จะเก็บอันที่ไม่มีพิษไปให้นะอัน อันนี้คือไม่มีพิษเนาะอ่ะให้ดูก้าน อาการอ่อนนั่นแหละอ่ะให้ดูก้านอ่อนแล้วก็ทีนี้เราก็ไปดูอันที่มันมีพิษค่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลย ทุกคนดูว่ามันสังเกตให้ดีๆนะคะว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนอันนี้คือมีพิษนะ นี่เหมือนกันไหม ทุกคนดูอันพี่มีพิษก็ไม่อ่ะเดี๋ยว Pinja จะไปเปรียบเทียบไปดู เนี่ยลักษณะของกอ กอจะไม่ขึ้นสังเกตลักษณะของกอจะไม่ขึ้นตรงขึ้นมาเหมือน เหมือนผัก เหมือนต้นนี้นะคะ ดูใบค่ะ เนี่ยเหมือนกันไหมไม่เหมือนเลย นะคะกอเขาจะแตกขึ้นจะแตกขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เลยนะแล้วก็มีขนด้วยเห็นไหม เออมาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Pinja จะเปรียบเทียบให้ดูเนาะ มาเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นชัดเจนไหมมันคล้ายกันมากแต่ให้ดูลักษณะของก้านที่กินได้นะคะเฟิร์นตัวนี้คือกินได้นะคะ นี่คือผักกูดค่ะ แต่อันที่มีพิษนะคะ จะเป็นแบบนี้ คล้ายไหมคล้ายมากเลยอะแต่ดูเขาจะมีขนสีแดงๆนะคะ สังเกตแล้วกอเขาก็ไม่เหมือนกันด้วยเนาะ นี่ อันนี้คือมีพิษนะคะ ไม่กินนะ อันนี้คือไม่กินค่ะ แต่อันนี้คือ กินได้นะคะ ทุกคนอย่าเก็บผิดนะคะ เขาก็แตกต่างกันอยู่นะ ถ้าสังเกตดีๆเอาจริงๆแล้วอะนะคะ ถ้าสังเกตดีๆก็คือจะรู้ว่าเขาแตกต่างกันอยู่ค่ะ อืม ดูลักษณะของใบของก้าน มาทีนี้เรามาเปรียบเทียบกอค่ะ เอากอให้ดูก่อน จะได้ไม่สงสัยนะคะ จะได้ไม่งง จะได้ไม่เก็บผิดจ้ะไปมาดูกอกัน กอผักกูดที่กินได้ กอจะเป็นแบบเนี้ย จะขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยมาแตกข้างบนนะคะ จะขึ้นโค้งมาแบบเนี้ย จะขึ้นโค้งมาอย่างเงี้ยค่ะ จนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวจนโตจนแก่ค่ะ จนต้นเขาแก่นะคะ ก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะ สังเกตดูกอที่แก่ กอที่แก่สีน้ำตาล เห็นไหมต่อเขาแก่เขาก็ยังขึ้นเป็นทรงเดิมของเขานะคะ อ่ะ งั้นมาดูกอที่ว่าเป็นพิษ กอที่เป็นพิษขึ้นแบบนี้ เหมือนไหม ไม่เหมือนเลยทุกคนให้สังเกตดีๆนะว่าไม่เหมือนกันเลยนะ กอมันไม่ได้ไม่ไม่ได้ตรงขึ้นแล้วก็แตกขึ้นเหมือนเหมือนเหมือนอันที่กินได้ อันนี้คือกินไม่ได้อ่ะ กอมันจะแตกมั่วไปหมดเลยไหมจะแตกเห็นไหมลักษณะความความยอดแตกออกมามันจะแตกแบบ ไม่เหมือนกอที่กินได้เลยค่ะผักกูดเนาะ เพราะฉะนั้นเฟิร์นอย่างเงี้ยคือพิษนะคะ เห็นไหมเห็นยอดไหม อันนี้คือพิษนะ อย่ากินนะทุกคนพิษสะสมเลยค่ะ พิษสะสมไม่แนะนำให้กินนะคะ ไม่แนะนำให้กินนะ แต่ที่เป็นที่เมืองไทย เมืองไทยก็ไม่ได้มีขนสีแดงนี่ใช่ปะเออ กินไม่ได้นะคะ โนนะคะ อันนี้คือ โนค่ะ ไม่เอาเนาะ ไปเก็บอันที่กินได้กันต่อจ้า นี่คือกอที่กินได้ของแท้นะจ๊ะ เก็บเอาเลย อยากได้เห็นไหม โอ้โห สวยมากทุกคน นี่ เอาไปผัดอ่ะเนาะ อย่างที่ Pinja ทำวิธีให้ดูทุกคนได้ดูกันหรือยังเอ่ยนะคะ ถ้าจะเก็บถนอมไว้กินแบบว่าเป็นปีก็ทำได้นะ ไปดูเด้อวิธีทำที่ Pinja ถ่ายทำให้ดูนั่นจ้า ไปดูจ้า เออ อย่าเก็บพิษละจ้า โอเครู้เรื่องเนาะ เข้าใจเนาะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นขนนะคะ มันเป็นแค่อะไรล่ะ เปลือกของมันที่ติดมา โอ๊ยตายแล้ว ถ้าเกิดทำหักอย่างนี้คือเอานะคะ เออเอา อุ้ยมันสวยขอขอแล้วกัน มันสวยพี่น้อง เหมือนตะขาบไหม เหมือนตะขาบเหมือนมังกรไหมคะ เนาะ Pinja เอาไม่เยอะนะคะ Pinja เอาแค่นี้พอเนาะ อ่า นะคะ เอาแค่พอกินเนาะ นี่เลยก็อันนี้ก็จะใส่ฝั่งนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น ใส่ฝั่งนี้จ้ะ อ่ะเอาแค่นี้พอเดี๋ยว Pinja จะเก็บผักอย่างอื่นด้วย เออ อือหือ บางคนก็เก็บเป็นก้านไปแหละค่ะเนาะ เป็นก้าน Pinja ก็เอานะ เออ แยกชนิดของผัก โอ้ยสวยงามมากทุกคน มันเก็บแบบมันมือมาก เอออะ เอาละค่ะ วันนี้ก็นะคะ Pinja ก็จะขอลาก่อนเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Pinja ด้วยเด้อจ้ะเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆจ้ะก็คือพามาเก็บผัก ผักกูดจ้ะ นี่ผักกูดนะจ๊ะเนาะผักกูดในดินแดนยุโรปหรือว่าที่ Pinja อาศัยอยู่ก็คือประเทศฟินแลนด์นั่นเองเนาะ ก็จะเก็บสองแบบ แบบนี้ด้วยนะคะ แบบที่แบบ อย่างนี้ด้วยนะคะไปผัดน้ำมันหอยกันเนาะแล้วก็เอาไปทำแกงส้มแกงอะไรก็แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวไปไปปรุงรสอาหารกันเนาะ ก็เดี๋ยวทำเป็นอะไรเดี๋ยว Pinja จะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครอยากให้ Pinja ทำเมนูอะไรคอมเมนต์เลยค่ะคอมเมนต์เลยนะจ๊ะข้างล่างเดี๋ยว Pinja จะไปทำถ้าเกิดคอมเมนต์ในลักษณะเป็นเมนูไหนเยอะที่สุด Pinja จะทำเมนูนั้นนะคะเราจะมาลงคลิปให้กับทุกคนดูแล้วกันเนาะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า